คนเนี้ยจูเนียร์ ส่วนคนเนี้ยโดนัท สายกินตัวจริง เรื่องออกกำลังกายขอผ่าน แต่ถ้าเรื่องอาหารอร่อย โดนัทไม่เคยพลาด ต่างจากจูเนียร์ที่เรียนเก่ง กีฬาเด่น ดูแลตัวเองเป๊ะเวอร์ กินอาหารครบ 5 หมู่ แถมยังรักการออกกำลังกายสุดๆ
อ้าว โดนัทซื้อแต่ของหวานๆ มันไม่ซื้อผลไม้ไปกินบ้างเหรอ
ก็ผลไม้มันไม่อร่อยเท่าขนมไง
เขาชอบคนรักสุขภาพนะ แกจะไม่ทำเพื่อเขาหน่อยเหรอ
เอาอะไรครับลูก
เอาแกงจืดแล้วก็ผัดกะเพรารวม
แกงจืดแล้วก็ผัดข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้แล้วครับ 35 ครับลูก ขอบคุณครับ
มองเขาขนาดนี้ จะสารภาพรักเขาเลยไง
โอ้ยแก ฉันจะเอาอะไรไปสู้เขา ทั้งเรียนเก่ง ทั้งกีฬาเก่ง ฉันไม่เหมาะหรอก
ใช่ นิดเดียว เดี๋ยวฉันเอาให้กินดู
เรามารู้จักวิธีดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ กันค่ะ ตามสบชโมเดล ปิงปองจราจรเจ็ดสี 3 อ 3 ลด 3 อ อ ออกกำลังกาย อ อารมณ์ อ อาหาร 3 ลด ลดอ้วน ลดบุหรี่ ลดสุรา อ อาหาร รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวาน มัน เค็ม อ ออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และออกกำลังกายเป็นประจำ วันละ 30 นาที อ อารมณ์ จัดการอารมณ์ ฝึกสมาธิ และผ่อนคลายความเครียด 3 ลด ลดที่ 1 ลดเหล้า ลดดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ลดที่ 2 ลดบุหรี่ ลดละเลิกการสูบบุหรี่ 3 ลดอ้วน ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ
อยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ
เราทำทุกอย่างเพื่อเธอเลยนะ ลดน้ำหนักเนี่ย จริงมาก
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
รักเขาได้ อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ